อืม
เจ้าละงามแต่ลูก จบ
เอียงค่ะ
จบ
จบ
เจ้าละผู้จบตัวลูก
ผู้จบผู้จบผู้งาม
อืม
ครับจบนี่คืองาม
จบแล้ว
อืม
เอาบ่แม่นจบแล้วดิ
จบเตยล่าล่ะจบ
อู้ ลูกสาวบอสนี่อู้ละจบท่ะละจบนะ
นะ
ทำไมมันเสียงดังอย่างนี้
หนึ่งสองสามสี่
ทดสอบ
test
เครือสหมงคลฟิล์มภูมิใจเสนอ
โอ้ย
อุ้ยประมาณหลายเสียงก็ที่ตายเนี่ยหาลังเทียนะ ถ้าการเฮ็ดอีหยังเข้ามาสมัยอยู่ทางนอกคุณน่ะไปซื้อหยังกินอยู่พุ่นน่ะกินบ่อิ่มบ่เต็มสิบ่ได้กินแต่เขากินน้ำที่อยู่เฮียนนั่นน่ะ
ไปเยี่ยหลอดขอถามเดี๋ยวรู้มือนี่จะเป็นเนี่ย
ก็เป็นผู้เดียวนี่ละ
ที่แล้วจะว่ารอผิดปกติเนาะพอเนาะ
โอ้ก็ธรรมดาแล้วอะ
แม่นบ่พอยุทธ
นะ
เรารอผิดปกติเนาะ
ก็รอมาแต่ใดได้ล่ะ
พี่ปกติมองไหน
แต่แต่เออ
คันมาแถวนี้ติ
อืม
ขากเนาะ
ไม่อย่าง
ผู้ใดมา
อาจารย์อาจารย์ชัยลักษณ์ท่านแต่งไว้ให้มีมีเพลงหนึ่งที่เกี่ยวกับนี่แหละอยู่ใกล้ๆแถวนี้เนาะ
เอ่อนางรอง
อ่าใช่ใช่
อ่า
หนุ่มประไทยรักสาวประโคนชัย
โอ
เออ้แต่งให้คำมอดเนี่ย
เอาลองสดๆพอดนตรีไปอยู่กับลองสดๆได้อยู่แล้วหรือจะให้
เออ หนุ่มอำเภอประทายอยู่นครราชสีมาได้มาพบสบตาแบบจะจะสาวประโคนชัย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บุรีรัมย์กับโคราชบอกไกลบอกไกลประทายกับพระคนชัยมาระกันเมียนประเมียนประ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันเมียนประเมียนประคือมีเงินนะภาษาเขมร
เออ อืม
สลานโนนเมนเตนกล่าวว่าเป็นพันนาพันนะ
เช็ค เช็ค เช็คเช็ค
ฮะ
ขอเตยสุก
เห็นอะไรแกทำไมปิดหน้าปิดตา
เออแปลให้หน่อยลูกสาวอยากรู้ว่ามิตรประคืออะไร
เมียนประนี่คืออะไร
ฮะ เมียนประเมียนประ
จ้ะ
อุ๋งอิงอยากรู้เมียนประ
เป็นเป็นภาษาเขมรเอ้า
อืม
เมียนปะแปลว่าอะไรเว้ยจีนี่
ที่ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวย
ใช่ไหม
เออ
ร่ำรวย
โอ้ยกูเงินคนขอเพลงเอาหมวกปิดหน้าทับไปด้วยกลัวเห็นเต้ยโศกเต้ยโศกขอขอเต้ยโศก
ย่านเมียเห็นดิ
นะ
เออซุ่มนี่ย่านเมียเด้แต่ว่าตำทาเขามาบังเขามาเออบังหน้าเจ้าของไว้ที่จริงเราย่านเมียหานะ
เนี่ย
บ่ย่านเมียกับย่านเทศบาลเจ้าของเห็นแน่นะเออ
ผู้ใดล่ะเป็นรับหูรับตาเอาเจ้าเป็นผัวไปเลย
ไม่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ไหนได้เตยโศกได้จงเตยโศก
อ่าเดี๋ยวมีอยู่มีอยู่อยู่ในช่วงคอนเสิร์ตมีอยู่ครับมีอยู่
บอกพี่น้องฝ้าวยังเข้ามาตอนนี้ขณะนี้เวลาอยู่ที่สองทุ่มครึ่ง
ครับ สองทุ่มครึ่งแล้ว
พี่น้องต้องเฝ้าซื้อวัดเข้ามาเพราะว่ากลัวสิยางจากหน้าประตูมาฮอดพี่ก็ที่สามทุ่มพอดีเฝ้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม เออ ป้าดหมากอะไรพนา
มา
อุ้ย
ลูกสาว
มาผีพวน
อ่าถ้าถ้าภาษาถ้าภาษาภูไทยเรียกว่าอะไรนั่น
พี่เลอ
หมักสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ฮะ
กสิบ่สตรอเบอรี่บอกเฮ้เพราะว่าผู้ไทยบ่ได้ปลูกหมากอัน
อืม
เรียก
นี้แม่
อืม
เออบ่อยู่บ้านบ่มีไหม
แล้วก็หมัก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 เอียงก่อนหมักเอ่อ
คือคือ
บักลำไย
มันมัน
โอ้
มันมันเป็นบักเคอเคอ
ย
บักลำไยเด้อ
อ่าอันนี้ก็หมักลำไย
ลำไยเขาเอิ้นลำไยอยู่
อันอันนี้เอิญหมายอย่างคอยไปเลี้ยงกล้วยคอยกินดีดีนี่
เอ้ย ลิ้นจี่
เออ
โอ้อันนี้บักคือคือ
บ่แมน
โอ้ย มาหยังก่อน
บักเล็บแมว
คอยลืม
โอ้ยบักเล็บแมวบ้านได้สิใหญ่ปานนี้เด้
นี่ยังก่อน
บักเล็บ
มึงหัวหาแม่มึงติดอะไร
บัก
เออ
นี่
เล็บแมว
อันนี้อันนี้ของหวานของหวานแต่น้อยเดี๋ยวพอหลอดแต่เขาเป็นน้อยเขาไปเลี้ยงกล้วยได้กินคืออันนี้เลย
เออ มันเป็นมันเป็นหมากอีหยังคือ
อ่า
โอ้ยกันสิกินก็กินรถบ่ต้องปูไปไกลปานนั่นกันดอก
ใส่
โอ้ยสิกุดพอลี่ยังมากันนั้นกันนั้นอยู่บ้านข่อยเอื้อนอยากดิ
อุ้ย
หมากมันมันคือมะเขือเคอแถว
นี่นะ เขาเอิ้นนี่ยังเนี่ย อืม
เอา
เป็นยังไงบ้าง
กูถามมาท่านตอบอยู่
<laughs>
ในในวัยเด็กเราก็จะได้กินเป็นของหวานยังไปเลี้ยงวัว
เขาเรียก
อ๋อ
เลี้ยงกล้วย
อะไรนะ
บักคือคือ
ไอ้ไอ้นั่นอ่ะ
มีแม่นมีแม่น
อ่า
หมากมันจะคือจังหมักโผเพ
มาอย่าง
บักยังก่อน
นี่แหละ
เออบักโผเพกับบักโผเพเราบ้านเฮาเออบักโผเพ
เออมันจะเป็นมันจะเป็น ต้นเหลี่ยม
แต่ว่าอันนี้มันเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เป็นพัฒนาการ
มัน เออมันหน่วยไงมันเป็นอันอันนี้เป็นของพลัง
ครับ ครับเป็นเป็นของฝรั่ง
เออแต่ว่าบักโผเพบ้านเฮากินไปเลี้ยงควายก็ได้กินอันนี้แหละ
ๆแมนแมนแมน
โอโผเพ
เออ
ช่วงนี้สัพเพเฮระเด้อพี่น้องเด้อสัพเพ
โอ สัพเพเฮระครับผม
ต้องแมวล่าพาเพลิน
ครับ
ครับ
นะครับ ไม่อยากให้พี่น้องเหงา
แมน
เออ
นะครับจริงๆอืม
ดีก็พี่น้องที่นั่งเบิ้งเวทีอยู่ซื่อๆครับ
แล้วก็ฝากไว้นะเด้อพี่น้องเด้อช่อง YouTube ของคำมอดลำเพลิน Official กด้เข้าไปได้เอาโฆษณาตัว
ปุ ย บ่ได้ดิผิดกฎดิ
เตะเข่าโขเจ้าของเบิ่งเว้ย
ผิดกฎเพิ่นบ่ให้เฮ็ดจังซั่น
ฮะ
เพิ่นบ่ให้เฮ็ดจังซั่น
เอา
ข้าเจ้าคอยกับอ่านตัวอย่าลืมนะครับฝากช่องพ่อหลอดลำเพลิน
เช็ค เช็ค เช็ค
Official ด้วยคอยกับว่าตัว
เช็ค โอ้เอาบ่ได้เปิดประกอบมึงเอ้ย
ไม่ก็ว่าเปิด
โอ้ยเนาะ
อย่าลืมด้วยนะครับยาวไปตะเบิงรับและต้องพิชอบครับ
เช็ค
เพิ่นบ่ให้
ยังก็ยังก็ยังก็
เออ
ยาวไปตะเบิงครับ
ช่องไอ้เก่งช่องของ
ยังเป็นตะเบิง
ฝากช่องยงยุทธระเบิด Official ด้วยเขามาฝากลูกเขามาฝากเขามาฝากเขาคือกันช่อง
ฝากช่องโอ้ยอันนี้เปิดเปิดพอเกินอาทิตย์หนึ่ง
ช่อง พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน
แสน
Official ค่ะ
อันนั้นเพจแม่นบ่
กับ YouTube นี่ล่ะ
YouTube ดิโอ้ช่องพ่ออุ๋งอิงลำเพลิน
เออ
Official
กับเครือข่ายของสาวน้อยเพชรแพง
นี่ อยากเบิ่งการเคลื่อนไหวของ
ต้องลงท้ายด้วยลำเพลิน Official แล้วก็ เจ โอ วัน เจ โอ ทู
ใช่
นะครับพี่น้อง
อยากเบิ่งการเคลื่อนไหวของอุ๋งอิงเข้าไปนี่เลยอ่าช่องพ่อแม่อุ๋งอิงลำเพลิน
เออ
Official
แมน
อ่า
เอาเอาเอาพะยัย
พอใหญ่สตี้มันเกิดเมื่อวานนี่
แต่เราคือหัวงอกไว้เสียนี่
ว่างอกก็มันคืนหลาย
มันขึ้นน้ำไผ่เลยเฮ้ย
ขึ้นน้ำหยัง
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอากูจะว่าอย่างกูลืมไปแล้วบัดนี้
ยังลูก
หยัง
เอาเย่
เอาสำหรับพี่น้องที่อยู่ด้านนอกนะครับที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในเลยนะครับ
เออ
จับจองมองหาที่นั่งให้เหมาะต่อสายตาของพี่น้อง
อัน อันอันอันนั้นอันนั้นเหมือนไปอุ้งอิงมานี่
นะ
อัน
อะไร
ยังกับสาลิมสาลิม
อะไร
สาลิม
สลิม
เออ
อยู่ทางมุมนี้สลิมเหมือนยังครับ
สาลิมหมดหรือยัง
ตอนนี้สลิมหมดหรือยังครับอร่อยดีนะครับนี่คือกะทิที่พ่อบ้านแม่เรือนควรมีติด
แมน
ติดบ้านติดครัว
ครัวเรือนไว้
ติดบ้านติดครัว
นะ
บ่สิเป็นของหวานบ
แมน เออ
แม่น่
สิเป็นอาหารคาวหรือจะทำน้ำยาข้าวปุ้น
ใช่ แมน
ได้เบิด
นี่ได้หมดนะ
อ่ะ ลองหรือยังนะครับ
บ่ว่าจะเป็นอาหารเกี่ยวกับผัด
ครับ
อ่าแกงไทยนี่เลยกะทิแท้ตาอร่อยดี
อ่า
อ่า
และสำหรับผู้ที่การเสียเหงื่อเสียกำลังอย่าลืมเครื่องดื่ม เอ็ม ห้าสิบ เอ็มร้อยห้าสิบ
เครื่องดื่ม
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
จ้า
ขับรถขับเรือไปเหนือไปใต้
แล้วก็ฝากพี่น้องไว้นะภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ
ขายอ้อ
คายอ้อนี่เป็นภาพยนตร์ที่มันมันมันเป็นจะได้จับมองไม่กัน
เออ
นี่พี่น้องคายอ้อที่พี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้องบางคน
ใช่
ข้างหลังข้างหลัง
อาจจะงงว่าอะไรนะคายอ้อ
ขายอ้ออันนี้ก็เห็นได้นี่ขายอ้อ
เป็นชื่อภาพยนตร์นะครับ
เป็นคือภาพยนตร์
ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่
เออ
เนาะ
แม่นศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับโดยเฉพาะยูทูบเบอร์
แมน
นะครับ YouTube ทุกๆช่องที่พี่น้องเคยเบิงเคยเบิงผลงานของแต่ละช่อง
ครับ
ครับ
อยู่เมื่อประเทศไทยนี่แหละมาตุ่มมาห่มอยู่ในเรื่องนี้
ใช่ มันรวมอยู่ใน
เออ
ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ
แล้วก็ศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็แสดงอยู่ในหันคือกัน
ชุด
ถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกของวงการหมอลำที่สร้าง
ของวงการหมอลำที่หมอลำสร้างเอง
ครับ
ใช่
ครับปกติแล้วเรื่องอื่นๆที่ผ่านมานี่จะมีนายทุนเป็นคนสร้างแต่สำหรับคายอ้อหมอลำสร้างเองแต่ว่า
แมน หมอลำเฮ็ดเองนะครับภายใต้การนำของบอสโจนะครับเฮ็ดหมอลำสองวงพร้อมเด้
อ่า แล้วได้ผู้กำกับมือดีด้วย
เออเจ้า
จากจากภาพยนตร์เรื่อง
บุพเพสันนิวาส
แล้วก็
เอ่อร่างทรง
ร่างทรง
นี่
ตอนนี้มาทำขายอ้อ
มาทำคายอ้อ
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยไม่อยากจะพากเลย
เป็นไร
อดใจรออีกสักนิดกับภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม
น่าติดตามน่าดูน่าชมมาก
ครับ
นะครับผมจนได้ใส่เสื้อขายอ้อตลอดเลย
เออ
นะครับเนาะ
โอ้บ่ใส่บ่ใส่ยังไงเขาแจกให้ใส่
หนังเรื่องหนังเรื่องหนังเรื่องนี้แฝงไว้ด้วย
แจกฟรีเนาะก็ใส่ตัว
คติหลายอย่าง
ใช่หลายสิ่ง
ครับ
เออ
หลายอย่างคนที่
หลายเสือหลายอย่าง
เอาคำว่าคายอ้อเนี่ยเอา
โดย ใช่
ครับ
คำว่าคายอ้อในความเข้าใจนี่ว่ายังไง
ขายอ้อ
ถ้าสมมติว่าวันนั้นมีคนคนไทยเนาะทางกรุงเทพเรานี่แหละ
ครับถาม
อืมอืม
ก็เราก็คนไทยคือกันแหละแต่คือพูดภาษากรุงภาษากลาง
ภาษากลาง
ครับ
มาถามว่าคายอ้อนี่แปลว่าอะไร
อืม
ไอเราก็ไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่วะ
พี่กมอนพี่กมอนตอบ
ตอบเขาว่าไง
ผมก็ตอบว่าคายอ้อนี่มันจะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเครื่องเส้นไหว้
เออ
แล้วก็
ก็มีส่วน
ความเชื่อส่วนตัวสิ่งที่ลี้ลับที่มองไม่เห็นเนาะที่ว่าประมาณว่าเราไม่เห็นแต่เราไม่ไม่ข้ามไม่ดูถูกไม่อะไรพวกนี้ประมาณนี้
ครับ มันก็ถูก
ใช่ไหมถูก
มันก็ถูก
แต่ที่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์คือ
ก็ไม่เชิงร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นความเชื่อนะครับค่ายอ่อนนี่ก็คือเป็นเป็นขันครู
มัน เป็นขันครู
เป็นขันครูที่เรารับมา
อ่า อ่าสม
ในความเชื่อของแต่ละคนสมมติว่าเราจะเรียนร้องเรียนรำเรียนเล่นอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นหมอลำไม่ว่าจะเป็นลิเกต้องมีครู
อืม ต้องมีครูมีใคร
นะครับ และเรามีความเชื่อศรัทธาในครูผู้นั้นเราถึงยอมที่จะไปเป็นศิษย์เพื่อเรียนสืบสานอย่างเรียนหมอลำอย่างสิ
อ่า
แล้วสิ่งที่ครูทุกครูให้มาก็คือจะมีแต่สิ่งดีๆให้
ใช่
แต่สิ่งดีๆในในที่นั้นถ้าศิษย์ไหนที่หลงลืมครู
หลงลืมครูบาอาจารย์
อืม
มันก็สิกลายเป็นปอบ ตามความเสื่อเนาะพี่น้องเนาะมันจะกลายเป็นปอบเอาเจ้าของบ่อยู่หมอลำอ้อแตกจังสิ
หลายสิ่งหลายอย่าง แมน เออ
อ่า
เออหมอลำอ้อแตกหลายสิ่งหลายอย่างเพราะฉะนั้นมันรวมอยู่ในเรื่องนี้ความสนุกมันจะมีทั้งสิ่งลี้ลับ
อืม
มันต้องมีทั้งสิ่งลี้ลับ
และเป็นความเชื่อเออบ่มีบ่แม่นว่าเออ
เพื่อความสนุกสนานแฝงไปน้ำกัน
บ่เห็นบ่แม่นว่าบ่ไม่มีที่เพิ่นว่า
โดยเฉพาะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนี่ครับ
เออ
นักแสดง
ดาราอีกผู้หนึ่ง
อุ๋งอิ๋ง
ดาราอีกคนหนึ่ง
ใช่แล้วก็
ว่ามันแต่ดาราเด้
แล้วก็เป็นตัวตนของเขาเอง
เออ
ใช่
นี่ที่ไปที่มาของอุ๋งเรื่องนี้ถ้าได้ดูชีวิตของอุ๋งอิงแล้วจะท่านจะร้องไห้เลยเรื่องนี้
ครับเพราะฉะนั้นฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเป็นยังไงเนาะกินข้าวกินน้ำกันมาเบิ่งหรือยังบางคนน่ะ
ครับ ยังแล้วมาตั้งแต่บ่ายสามเนาะ
เตี้ย
เออ
เดินไปกับไก่คันว่ะ
บ่ต้องเช็คเลยถ้ายังสั่นคือบ่ขอเบอร์โทรแม่ค้าไว้ทั้งนอกก็โทรเข้ามาเอา
ฮะ
เนาะดีเด้
เออ
เอาแบบนั้นเลย